สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องหลักคำสอนบางส่วนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ อ้างอิงจากข้อมูลที่ทาง MuslimThaiPost เขารวบรวมไว้กับผม
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลนี้ให้ภาพรวมได้น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือมันครอบคลุมตั้งแต่เรื่องในใจเราเลยนะ ความคิดความเชื่อ
อืมอืม
ไปจนถึงเรื่องการแสดงออกภายนอก อย่างเรื่องมารยาทหลักการใช้ชีวิตประจำวันอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่เลยครับ คือเป้าหมายเราก็อยากจะลองมาสกัด แก่นคิดสำคัญสำคัญดู อย่างเรื่องการฝึกฝนตัวเอง การขัดเกลาจิตใจอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็ความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง แล้วก็มีอีกเรื่องที่ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยคือการให้ความสำคัญกับการแสวงหาความรู้
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้เด่นมากจริง ๆ ค่ะ ก็น่าจะช่วยให้เราเข้าใจรากฐานสำคัญสำคัญของศาสนาอิสลามได้มากขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่านี่จะเป็นแค่ส่วนหนึ่งก็เถอะ
ครับผม งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยดีไหมครับ การขัดเกลาตนเอง แล้วก็เรื่องจรรยามารยาท
ได้เลยค่ะ
มีประเด็นหนึ่งที่ผมว่าโดนใจมากเลยคือเรื่องที่ว่าคนที่แข็งแกร่งจริงๆอ่ะไม่ใช่คนที่แบบล้มคู่ต่อสู้ได้นะ
อ่าฮะ
แต่คือคนที่ ควบคุมตัวเองได้เวลาโกรธ
โอ้โห อันนี้คือเน้นพลังภายในมากๆเลยนะคะ มันเปลี่ยนมุมมองเรื่องความแกร่งไปเลย
ใช่ครับ แล้วมันก็ไปเชื่อมกับอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะ ที่ว่าความพอใจเนี่ย
อ๋อ ค่ะค่ะ
เปรียบเหมือนสมบัติที่ไม่หมดสิ้น เออมันทำให้คิดว่าความสุขจริง ๆ มันอาจจะไม่ได้มาจากข้างนอกเท่าไหร่
ใช่ค่ะ มันมาจากข้างในจากใจเราเองเลย การรู้จักพอการขอบคุณสิ่งที่มีอยู่เนี่ยแหละค่ะ สมบัติจริง
แล้วก็มีเรื่องความสุภาพเรียบร้อย อันนี้ก็น่าสนใจ คือถูกนับเป็นส่วนหนึ่งของศรัทธาเลย ไม่ใช่แค่บุคลิกภาพ
อืม ใช่ค่ะ มันสะท้อนความเชื่อข้างในออกมาเลย แล้วก็เรื่องการคิดรอบคอบที่เป็นว่าปัญญา
ครับผม
แล้วการเปรียบเทียบเรื่องมารยาทไม่ดีนี่คือแบบเห็นภาพชัดเลยนะคะ ว่ามันทำลายความดีอื่นๆ เหมือนเอาน้ำส้มสายชูไปใส่ในน้ำผึ้ง
โอ้ ใช่เลยเห็นภาพเลย
ค่ะ มันย้ำเลยว่าการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ของเราเนี่ยมันส่งผลจริง ๆ นะ ทั้งกับตัวเองแล้วก็คนอื่นด้วย
พอเราฝึกฝนตัวเองแบบนี้แล้ว มันก็ส่งผลต่อวิธีที่เราปฏิบัติต่อคนอื่นด้วยใช่ไหมครับ โดยเฉพาะเรื่องครอบครัวสังคม
แน่นอนค่ะ
อย่างเรื่องการเชื่อฟังพ่อแม่เนี่ย ดูจะเป็นพื้นฐานสำคัญมากเลย มีการพูดถึงขนาดว่าความพอใจของอัลลอฮ์เนี่ยผูกอยู่กับความพอใจของพ่อแม่เลย
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก แล้วก็ขยายไปถึงญาติพี่น้องด้วยนะ การรักษาความสัมพันธ์กับเครือญาติ
อ่าครับ
ที่น่าสนใจคือมันไปเชื่อมกับพระนามของอัลลอฮ์คืออัลรอฮ์มาน ผู้ทรงเมตตาที่สุด การเชื่อมสัมพันธ์ก็เหมือนเราใกล้ชิดพระองค์ ถ้าตัดขาดก็ห่างออกไปเลย แสดงว่าสำคัญมากๆค่ะ
การดูแลลูกสาวก็ถูกเน้นเป็นพิเศษด้วยนะครับ ว่าถ้าเลี้ยงดูอย่างดีเนี่ยจะนำไปสู่สวรรค์เลย
ใช่ค่ะ รวมถึงการดูแลเด็กกำพร้าด้วยนะ ที่บอกว่าจะได้อยู่ใกล้ท่านนบีในสวรรค์
เรื่องพวกเนี้ยสะท้อนถึงความเมตตาจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ หัวใจหลักคือความเมตตา จริง ๆ มีคำสอนที่ว่าคนที่ไม่เมตตาคนอื่น เขาก็จะไม่ได้รับความเมตตาตอบแทนเหมือนกัน
อืม
ซึ่งมันครอบคลุมถึงเพื่อนมนุษย์ทุกคนเลยค่ะ แล้วก็มีการเปรียบเทียบมุสลิมเหมือนตึกที่อิฐแต่ละก้อนมันค้ำจุนกันอยู่
อ๋อ ครับครับ เข้าใจเลย คือต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันในสังคม
ใช่ค่ะ
แม้แต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันอย่างการทักทาย การยิ้มให้กัน ช่วยคนลำบากหรือแค่เอาอะไรที่มันขวางทางออกไปเนี่ย ก็ถือเป็นความดีได้เหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ ทั้งหมดนี้มันทำให้เห็นว่าหลักคำสอนมันไม่ได้อยู่แค่ในหนังสือไงคะ แต่มันคือการปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวันเลย ช่วยสร้างสังคมที่ดีขึ้นมาได้
ครับผม มีอีกหัวข้อหนึ่งที่ในแหล่งข้อมูลนี้เน้นมาก แล้วผมก็ว่าน่าสนใจมากจริง ๆ คือเรื่องของการแสวงหาความรู้ครับ
อืม ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้ถูกเน้นย้ำมากๆเลย มีการบอกว่าการเดินทางไปหาความรู้เนี่ย มันจะทำให้ทางไปสวรรค์ง่ายขึ้น
โห
แล้วก็ถือเป็นหน้าที่เลยนะสำหรับมุสลิมทุกคนไม่ว่าชายหรือหญิงค่ะ
ที่ผมมาทึ่งมาก ๆ คือมีการให้ความสำคัญกับการเรียนรู้เนี่ยมากกว่าการทำอิบาดะห์หรือการทำความดีโดยสมัครใจบางอย่างซะอีกนะครับ
ใช่ค่ะค่ะ มันแสดงให้เห็นคุณค่าของการใช้สติปัญญา ความเข้าใจมากๆเลย ไม่ใช่แค่ทำตามๆกันไป
ครับ
มีการเปรียบเทียบด้วยนะคะว่าความรู้เนี่ยเหมือนสมบัติที่หายไป เราต้องพยายามตามหาไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม
เหมือนเป็นการกระตุ้นให้เราไม่หยุดเรียนรู้ตลอดชีวิตเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ต้องแสวงหาอยู่เสมอ
พอฟังทั้งหมดนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยนะครับว่าคำสอนจาก MUSLIMTHAIPOST ที่เราคุยกันวันนี้ มันครอบคลุมชีวิตจริง ๆ นะ ตั้งแต่เรื่องส่วนตัวมาก ๆ อย่างการคุมอารมณ์
ค่ะ
ไปจนถึงเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัว ในสังคม แล้วก็ไปจบที่การให้ค่ากับการเรียนรู้การใช้ปัญญา
เป็นหลักการที่มุ่งสร้างทั้งคนที่ดีแล้วก็สังคมที่เข้มแข็งแล้วก็เอื้ออาทรต่อกันจริง ๆ ค่ะ เป็นแนวทางที่ balance ดีมากเลยระหว่างการพัฒนาตัวเองกับการอยู่ร่วมกับคนอื่น
ครับ ก่อนจะจบกันไปวันนี้ ผมอยากจะฝากข้อคิดไว้นิดนึงนะครับ ให้ลองไปคิดตามกันดูเล่น ๆ ว่าถ้าเราลองหยิบหลักการข้อใดข้อหนึ่งที่เราคุยกันวันนี้ อาจจะเป็นเรื่องการฝึกความอดทน ควบคุมตัวเองให้มากขึ้นอีกนิด
ค่ะ
หรืออาจจะเป็นเรื่องการตั้งใจหาความรู้ในเรื่องที่เราสนใจจริง ๆ จังๆ แล้วลองเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราดู มันจะเปลี่ยนมุมมองหรือการกระทำของเราไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้เราก็อ้างอิงมาจาก MUSLIMTHAIP Post นะครับผม
ค่ะ ก็ลองนำไปพิจารณากันดูนะคะ